สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไมเล่าเรื่อง ช่องพอดแคสต์เล็กๆ ที่จะชวนคุณมานั่งฟังเรื่องราวใกล้ๆตัวครับ เคยไหมครับ กัดมะม่วงเปรี้ยวคำแรก หรือจิบโค้กเย็นๆ แล้วอยู่ดีๆ ก็รู้สึกจี๊ดขึ้นมาที่ฟัน ไม่ใช่แค่ไม่อร่อย แต่เสียวจนต้องหยุดเคี้ยวไปชั่วคราวคำถามคือทำไมของเปรี้ยวถึงทำให้ฟันเสียว ทั้งที่ฟันก็ไม่ได้แตก ไม่ได้ผุให้เห็นชัดๆ วันนี้เรามาเล่าเรื่องนี้กันแบบเข้าใจง่ายครับ 1. เสียวฟันคือสัญญาณอะไร อาการเสียวฟันไม่ใช่ความเจ็บปวดแบบแผล แต่เป็นความรู้สึกจี๊ดสั้นๆ เหมือนกระแสไฟวิ่งผ่าน เกิดขึ้นเร็ว หายเร็ว แต่สร้างความรำคาญมาก สิ่งนี้บอกเราว่ามีบางอย่างไปกระตุ้นเส้นประสาทฟันโดยตรง และของเปรี้ยวคือหนึ่งในตัวกระตุ้นที่แรงที่สุด 2. โครงสร้างฟันแบบเข้าใจง่าย ฟันของเราไม่ได้เป็นก้อนแข็งตันทั้งแท่ง มันมี 3 ชั้นหลักๆ เคลือบฟัน enamel ชั้นนอกสุด แข็งมาก ทำหน้าที่ป้องกัน เนื้อฟัน เดนทิน อยู่ใต้เคลือบฟัน มีท่อเล็กๆจำนวนมาก ท่อเหล่านี้เชื่อมไปถึงเส้นประสาท โพรงประสาทฟัน ศูนย์การควบคุมความรู้สึกทั้งหมด ถ้าเคลือบฟันสมบูรณ์ เราจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าเคลือบฟันบาง แตก หรือสึก เนื้อฟันจะเริ่มโดนกระตุ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียวฟัน 3. ของเปรี้ยวทำอะไรกับฟัน ของเปรี้ยวมีกรด เช่น กรดซิตริกในมะนาว กรดแมลิกในผลไม้เปรี้ยว กรดฟอสฟอริกในน้ำอัดลม กรดเหล่านี้ไม่ได้กัดฟันทันที แต่จะค่อยๆละลายแร่ธาตุในเคลือบฟัน ยิ่งกินบ่อย ยิ่งสัมผัสนาน เคลือบฟันก็ยิ่งบางลง พอเนื้อฟันเริ่มโผล่กรดจะไหลเข้าไปในท่อเล็กๆ ของเนื้อฟัน ผลที่เกิดขึ้นคือ แรงดันในท่อเปลี่ยน เส้นประสาทรับรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติ สมองจึงแปลผลออกมาเป็นความเสียวจี๊ด 4. ทำไมเสียวมากแค่บางซี่ หลายคนสังเกตว่าเสียวฟันไม่เท่ากันทุกซี่ เพราะแต่ละซี่มีสภาพไม่เหมือนกัน บางซี่แปรงแรง บางซี่เหงือกร่น บางซี่เคยผุเล็กน้อย บางซี่มีรอยร้าวที่มองไม่เห็น ซี่ไหนที่เคลือบฟันอ่อนแอ ซี่นั้นจะเสียวก่อน ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นฟันหน้าหรือฟันกราม แต่เกี่ยวกับความแข็งแรงของเคลือบฟันซี่นั้น 5. ทำไมยิ่งแปรงฟันยิ่งเสียว หลายคนคิดว่า เสียวฟันเท่ากับต้องแปรงให้สะอาดขึ้น แต่ถ้าแปรงแรงเกินไป ใช้แปรงขนแข็ง หรือแปรงทันทีหลังจากกินของเปรี้ยว จะยิ่งแย่ เพราะหลังจากกินของเปรี้ยว เคลือบฟันจะอ่อนชั่วคราวประมาณ 30 ถึง 60 นาที ถ้าแปรงทันทีเหมือนขัดฟันตอนที่มันอ่อน เคลือบฟันจะสึกง่ายมาก ยิ่งแปรง ยิ่งบาง ยิ่งเสียว 6. เสียวฟันไม่ใช่เรื่องเล็ก หลายคนชินกับอาการนี้ คิดว่าเดี๋ยวก็หาย แต่จริง ๆ แล้วเสียวฟันคือสัญญาณเตือน ถ้าปล่อยไว้ เคลือบฟันจะสึกต่อ เนื้อฟันจะเปิดมากขึ้น และอาจลามไปถึงอาการปวดฟันจริง ๆ เสียววันนี้อาจเป็นปวดฟันในอนาคต 7. ลดเสียวฟันจากของเปรี้ยวทำยังไง สรุปแบบเข้าใจง่าย อย่ากินของเปรี้ยวบ่อยติดกัน หลังจากกินของเปรี้ยว บ้วนปากด้วยน้ำเปล่า รออย่างน้อย 30 นาทีค่อยแปรงฟัน ใช้ยาสีฟันสำหรับฟันเสียว แปรงเบามือ ใช้แปรงขนนุ่ม ถ้าเสียวบ่อยเฉพาะซี่ ควรให้ทันตแพทย์ตรวจ ของเปรี้ยวไม่ได้ทำให้ฟันเสียวเพราะมันเปรี้ยว แต่เพราะกรดในของเปรี้ยวไปทำให้เกราะป้องกันฟันของเราบางลง เมื่อเกราะบาง เส้นประสาทก็ถูกกระตุ้นง่าย ฟันเสียวจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภาษาที่ฟันกำลังบอกเราว่า ดูแลฉันหน่อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องทำไมเล่าเรื่อง และกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เราจะมีเรื่องธรรมดาธรรมดาที่น่าคิดมาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ